คุณชลน่านเซ็นตั้งเมียตัวเองครับขึ้นเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับว่าการสาธารณสุขนะครับก็มีคนออกมาบอกกันเลยทัวร์
ค่ะ เขาว่าไงมั่งเห็นมันหน้าฟีดเยอะมากนะวันนี้
บอก มันจะกลายเป็นสภาผัวเมียหรือเปล่า
เมื่อก่อนมันก็เป็นทีนึงแล้วคือตอนนี้เลือกตั้งอันนี้มีแต่เรื่องแปลกๆ
โรแมนติกไปอีก อืม
ตั้งหมอก้อยนะครับแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงษ์เนี่ยภริยาเนี่ยขึ้นเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับก็
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
กระแสเนี่ยออกมามีสองด้านนั่นแหละก็บอ
ค่ะ
อืม
กว่าด้านหนึ่งบอกว่าถ้ามีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมเนี่ยก็ส่งเสริมงานของกระทรวงให้มีประสิทธิภาพขึ้น
อืม
อืม
อ่านี่ก็ได้
อ่านี่ก็จริง
แต่แต่แต่ภรรยาของคุณอะไรคุณหมอชลน่านเนี่ยเขาเป็นผอ.โรงพยาบาลนะ
ใช่ อ่า
อ่า
เป็นโรงพยาบาลอะไรไม่รู้แต่เขาบอกเป็นผอ.โรงพยาบาลแต่แต่ถ้าตามหลักความจริงอ่ะเวลาทำงานอ่ะมันมันมันน่าจะแยกกันอ่ะเอาเมียไว้ที่บ้านแล้วตัวเองก็ทำงานตรงนี้ไป
ใช่ อ่า
เอามาเดี๋ยวโดนเมียคุมอีกนะ มีเจ้ากระทรวงแล้วโดนเมียคุมอีกอีกทีหนึ่งนะ
ก็ แต่เขาบอกว่าไม่ไม่รับเงินเดือนนะพี่เนี่ยหมอหมอชลน่านเนี่ยออกออกมาชี้แจงเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งออกมาชี้แจงบอกว่าที่เซ็นตั้งหมอก้อยขึ้นมาเนี่ยเพราะมีความไว้ใจบวกกับเขาเนี่ยมีประสบการณ์หวังว่าจะมาขับเคลื่อนงานสื่อสารประชาสัมพันธ์สาธารณสุขเนี่ย
อ๋อเขาไม่รับเงินเดือนด้วยเหรอ อ่า อ่า ก็มีเหตุผล
อ่าแล้วก็สแกนคนใกล้ชิดเข้ามาย้ำว่าไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงเพราะไม่เอาเงินเดือน
ค่ะ
นี่คนนี้บอกว่าไม่เอาเงินเดือนแต่อีกคนบอกว่าออกเอง
ไม่เอา
เข้าใจไหมอีกคนบอกฉันออกเองอีกคนบอกไม่เอาเงินเดือนกูไม่รู้จะเชื่อใครแล้วเบรกดีกว่า
ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง